โคราชเจอกับโคราช
มาแล้วสวัสดีทุกคนนะฮะอันนี้เป็นรอบชิงนะครับอันดับหนึ่งมาดูกันว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นเมือง หญิงหน้าผ้ามัดผ้าไหมดี นี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนครับ
ได้เข้ารอบ ที่หนึ่งชิงแชมป์
พยัคฆ์ร้ายตีหนักจากเมืองย่าโมครับตอนนี้
ที่นี่แล้วไปแข่งต่อ ที่
จะมาห้ามหันกันเองล่ะอาจารย์แดง
เอาละครับผู้ชมสุดท้ายโคราชก็ต้องมาห้ำหั่นกันเองเอาละครับกีฬาก็คือกีฬาครับแพ้ชนะถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติโอ้ยเอาแล้วเสียงรถตักเงินออก
ชลบุรีนะครับ มาดูกันว่าหนึ่งในสามจะจบที่สองหรือเปล่า ออกตัวไปแล้วฮะ ฝั่งโคราชนะครับคูโบต้าอีสานอยู่ฝั่งซ้าย
เอาละไว้เอาละไว้มาดูตอนนี้โคราชเจอกับโคราชโคราชไหนจะไปโคราชไหนจะอยู่แก่เอ๊ะมาดูกันว่าเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครมาดูสิว่ารัชชานนท์เจอกับใครไม่เจอกันมาเจอกับจ่าจรงคนบ้านเดียวกันจากโคราชหรือว่านครราชสีมาบ้าเอ้ยมาเจอกันในเที่ยวนี้ต้องใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงแล้วตอนนี้จะดูยังไงดีเนี่ยดู
ฝั่ง คูโบต้าอีสานจะเป็นทางรัชชานนท์นะ โอ้โหฝุ่น ฝุ่นเยอะมากอะ
ใครจะไปใครจะอยู่โคราชเจอกับโคราชใครจะไปใครจะอยู่ใครจะมาทีมไหนไล่ไหนบอกทีตอนนี้ต่างคนต่างไม่ยอมละนายเอ้ย
ไม่รู้จะมองเห็นทางกันหรือเปล่า
เก็บเรื่องฝีมือดีๆนะผู้ชมสุดยอดของวันนี้ครับผู้ชมดูดีๆ
เอาละฮะสูสีกันมากฮะ เหมือนทางคูโบต้าอีสานจะ
ใช่
เร็วกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ
ใจหอมหนุ่ยทั่วไทยโอ้โห
แต่ฝั่งนี้ก็เร่งตามมาติดๆฮะ
ตากันแล้วตอนนี้ใจกันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาละครับ ชนธงไปแล้วครับฝั่งรัชชานนท์
แม่ต้องก้ม มองตาก็ไม่ได้แม้แต่อยู่อีสานตอนใต้ยังไม่รู้จักกันเลยเอาแล้วดูดี
โอ้โหดูฝั่งนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
โอ้โหชนได้
ชนธงที่สองดูฝั่งรัชชานนท์ตอนนี้น่าจะนำมาแล้วฮะมาวัดกันตรงเส้นชัยสุดท้ายรัชชานนท์ คูโบต้าอีสานคูโบต้าอีสานเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วได้ที่หนึ่งในรอบนี้
เข้าเส้นชัย
ใช่
โอ้โหสุดยอดฮะ
บุย มันไงหางเคียงมาอยู่หันเหมือน
ขอเสียงคนโคราชเนาะ
เป็นกองเชียร์ครับสำหรับกองเชียร์
นกเลยแกเอ้ย
อ่า
โคราชครับคูโบต้าอีสาน
ได้ที่หนึ่งที่สองก็เรียกกันเถอะวะ คนโคราชเนาะเชียร์กันเองเนาะ หางเครื่องก็มีแต่คนแต่งตัวสวยๆได้อาจารย์แดงคนโคราช
เออ
ฝั่งตะวันออกก็เหมือนกับหางเครื่องกับบอยสิริชัย คนที่ฝั่งตะวันตกมัน
ที่หนึ่งนะครับ ลู่สีน้ำเงินนะครับหมายเลข เค สามห้า คุณรัชชานนท์คูโบต้าอีสานทำเวลาเข้าเส้นชัยไปอยู่ที่ หนึ่งนาทีจุดศูนย์เก้าจุดเก้าเจ็ดวินาทีไม่มีฟาวล์
ทำเวลาได้ดีฮะ เราแข่งกันใน
ลู่สีแดงเค สองเก้าคุณจตุรงค์คูโบต้าอนันตพันธ์นครราชสีมาทำเวลาเข้าเส้นชัยไปอยู่ที่
หนึ่งในสามนะครับ
หนึ่งนาทีจุดหนึ่งหนึ่งจุดหกเจ็ดไม่มีฟาวล์
ชิงชนะเลิศเพื่อไปแข่งต่อระดับนานาชาตินะครับสำหรับ
ในรอบที่หนึ่งนะครับหมายเลข
การแข่งรถไถ
เค สามห้าคุณรัชชานนท์
รถ Tractor
เค สองเก้า จะอยู่ลู่น้ำเงินนะครับ
มาครับดูการแข่งขันรอบที่สองสลับฝั่งกันนะครับ
เคสามห้าจะอยู่ลู่สีแดงครับ
เอาละครับด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีแห่งแชมป์ก็ตอนนี้ใส่กันมาครับรอบสลับสลับทางวิ่งใส่กัมาแบบระเบิดเถิดเถิดเลยทีเดียวมาดูว่าจาตุรนจะเที่ยวนี้จะติดตื้นขึ้นมาได้หรือไม่เมื่อรัชชานนท์ก็บอกว่าไม่ยอมเที่ยวนี้ถ้าชนะมีโอกาสได้แชมป์มีโอกาสได้แชมป์แต่จาตุรนต์ก็บอกว่าไม่ยอมถึงจะเดินทางมาจากเมืองโคราชด้วยกันตอนนี้ก็ต่างมาต่างไม่ยอมมา
ไปแล้วครับออกตัวได้ดีกว่าอีกแล้วฮะ สำหรับรัชชานนท์ ขับด้วยสมาธิแบบ สุดๆ โอ้โหทำเวลาได้ดีฮะ
ใส่กันมาแบบเต็มๆเมื่อเจ้าออกสนามแล้วอาจารย์ได้มาดูที่ว่าเที่ยวนี้รัชชานนท์รัชชานนท์จะชนะหญิงหรือไม่จาตุรนต์ก็บอกว่าไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเยายังไงลุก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 แรงแบบเต็มที่ดีมาแล้
แต่ว่าดูก็สูสีกันไม่เบาฮะ เหมือนจะโอ้โหสูสีกันมากฮะ
เอาละเว้ยไม่มีใครอยากเป็นสองรองใครแล้วก็ท่านผู้ชมใส่กันมา
ว
วันนี้ต้องที่หนึ่งเท่านั้นฮะ
แบบ ดูดีดีดูดีดีเอาเลยเอาเลย
รัชชานนท์มีแผ่วไปปลายนิดนึงฮะ
ยังดูไม่ออกจะบอกไม่ถูกว่าไปแบบไหนใส่กันมาแบบจัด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 แล้วตอนนี้สลับซิกแซกสลับกันมาแล้วท่านผู้ชมไม่ธรรมดายังเบียดบี้จี้กันมาดูดีๆครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับ เอาแล้วครับเหมือนฝั่งนู้นจะถึงธงก่อนนะครับ
ผม
เข้าเกียร์ไม่ได้โอ้
ตั้งแต่เมื่อเช้ามาแล้ว
โอ้
โอ้ยเสียจังหวะไปนิดนึงครับไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้มือเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เป็นไรครับเขายังมีตำแหน่งอยู่นะครับถ้าแพ้ตานี้มีแข่งที่สามอย่างแน่นอน
บอกในใจถือว่าสู้กันดูเดือดเอาแล้วน่าจะมีรอบสามหรือเปล่าจะเป็นหนังม้วนยาวหรือไม่สุดท้ายสุดท้ายก็
โอ้โหหนังม้วนยาวฮะ
รั่ว
เข้าเส้นชัย
มาดูว่าฝั่งนู้นจะฟาวหรือเปล่าถ้าไม่ฟาวก็หนังม้วนยาวเกิดขึ้นแน่ฮะ แหม่ดุเดือดฮะชิงอันดับหนึ่ง
ดูท่า
จบยากฮะ
ในคู่ชิงชนะเลิศจะมีรอบที่สามอาจารย์ราชสีมาเป็นผู้ชนะไปครับอ่าแล้วเรามีการแข่งขันในรอบที่สามรอบสุดท้ายคู่หาหาผู้ชนะเลิศนะ
ก็เป็น
อัน
ครับ
น้องต้าเที่ยวนี้มาภาคได้บ่
เอาละครับรอบสุดท้ายครับรอบนี้
หัวใจสิวาย
เอาเป็นว่าเรามาลุ้นช่วยกันครับว่า
ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเอาแชมป์ไปครับ
ใครจะได้เป็นแชมป์ตัวจริงสำหรับสนามนี้
ในรอบนี้นะครับหมายเลข เค สองเก้า จะอยู่ลูกสีแดงนะครับหมายเลข
ครับผม
เค สามห้า จะอยู่ลูกสีน้ำเงิน
ฝั่งรัชชานนท์กลับไปอยู่ฝั่งเดิมฝั่งซ้ายนะครับโอ้แล้วออกตัว
เอาละครับออกตัวมาแล้
พร้อมกันมากฮะ
ว
เที่ยวที่เล็กกินกันไม่ลงมาดูเที่ยวนี้ไม่อยากเป็นสองรองใครแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยสายก็แรงน้ำเงินก็แข็งแดงก็เรื่องแม่ใส่กันจัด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 ไปแล้วครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาต้องมีใครอยู่ใครไปใครจะเป็นพระเอกใครจะเป็นพระรองเอาแล้วเว้ยเขาบอกว่ามันมีการรวมตัวแล้วดูดิใส่กันมา
โอ้โห ดูฝั่งรัชชานนท์จะดู เครื่องยนต์เอื่อยๆลงนะ
จัดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหใครจะเป็นพระเอกพระรองไม่ได้สนแล้วแต่วันนี้ขอเป็นแชมป์บอกนะอยากเหลือเกินอยากเป็นแชมป์อยากเป็นแชมป์เอาแล้วแรมกันมา
โอ้โหดูสูสีกันจริงๆฮะ ลงเหมืองไปพร้อมๆกัน ตอนนี้มองไม่เห็นคันไหนเลยครับฝุ่นและแดดด้วยย้อนแสงด้วย
มาแล้วลุยน้ำลุยโคลนโอ้โหถนนติดประสาทสั้นแสนเดียวเอาแล้วมาดีๆมาดีๆอย่าสะดุดนะจ๊ะมาทั้งสองฝั่งเอาแล้ว
เอาละครับถ้าฝั่งรัชชานนท์ไม่เข้าเกียร์พลาดอีกนะครับก็มีโอกาส
แม้แต่นักพากย์ยังลุ้นเลยนะคุณผู้ชม
เอาเลยเอาละว่าโคราชเจอกับโคราชโคราชอีสานเจอกับโคราชนะครับ
โอ้โหเสมอกันมากครับตอนนี้
เจอกันเองระหว่างจาตุรงค์
เอาละครับถอยพร้อมกันเลย
รู้เองจาตุรงค์ไม่ออกจากความไม่ได้รอบผิดเรื่องเรื่องตกน้ำตกน้ำตกจากคนที่ได้มานะไม่ได้เห็นแชมป์ว่าใครจะไปจะ ใจอาจารย์ชานนท์จะว่ายังไงจาตุรงค์ก็ไม่ยอมเอาละเว้ยกูกี่สูสีกูกี่สูสีใครจะไป
เอาแล้วครับโอ้โหสูสีกันมากฮะ
แล้ว
โอ้
ได้
ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
ขอเสียงตบมือให้กับผู้ชิงชนะเลิศได้เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไงนะครับสูสี
โอ้โห ช้ากว่าจุดสิบสี่เหรอ
สุดยอดจริง
นิดเดียวอ่ะ
อ่า
ฝั่งรอบแรกฝั่งนี้เข้าเกียร์ไม่ได้เสียดายมาก
มีมีแบบนี้ไหมน้องน้องตาน้องตา
อืม
ชิงแบบนี้
ฟาวไหมอ่ะ มีใครฟาวไหม
อ่า
คู่นี้ถือว่า
สุดๆเลยอ๋อ
เก่งแล้วเก่งแล้วทำดีมากๆแล้ว
เขาบอกว่าเพชรแดงผาแปด
อืมแค่จุดนะจุดทศนิยมนะ
โอ้ รัชานนท์กับจาตุรงค์นี่ สุดยอดครับเราขอชื่นชมว่าทั้งสองคนพวกนาย แน่ แน่มาก
ทำดีแล้วทำดีแล้วฮะ
รัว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 หน่อย
แพ้จุดทศนิยม <laughs> จุดหนึ่งสี่ฮะ